สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
คำสั่งสอนของจอมพลเจ้าพระยาบดินทร์เดชานุชิต จอมพลเจ้าพระยาบดินทร์เดชานุชิต สั่งสอนอบรมทหารอยู่เสมอว่า 1. ผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ อย่าได้เป็นคนหูเบา แต่มิใช่เป็นคนหูหนวกตาบอด ต้องฟัง ต้องดูอย่างกว้างที่สุดอยู่เสมอ อย่าเชื่อคำคนสอพลอ หรือเชื่อคนพูดก่อนและฟังก่อน เพราะคนที่พูดภายหลัง อาจพูดจริงกว่าคนก่อนก็เป็นได้ 2. เมื่อมีความขุ่นข้องกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้น้อย เมื่อได้กล่าวลงโทษหรือตักเตือนแล้ว จงอย่าจำเอาไว้อาฆาตมาร้ายภายหลังอีก 3. ให้พยายามทำความดีความงามมาสู่คณะ และปูนบำเหน็จแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้น้อย สำหรับผู้ที่สมควรจะได้รับตามโอกาสที่จะพึ่งพาได้นั้นอยู่เสมอ 4. จงติโทษ หรือลงโทษ ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในขณะที่ทำผิดโดยไม่เกรงใจ หรือกลัวเขาเกลียด ให้เคร่งครัดอยู่เสมอ จะละเลยเสียมิได้เป็นอันขาด เพราะภายหลังจะกำเริบและแก้ไขยาก 5. จงอย่าใช้อำนาจราชการลงโทษแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ในขณะเมื่อตนบันดาลโทสะ และอย่ากล่าวคำหยาบคายให้กระทบถึงวงตระกูล เพราะผู้อื่นเขามีจิตใจมนุษย์เหมือนเราเหมือนกัน 6. จงบำรุงการสังคมและการแสดงกิริยา วาจา ใจ ให้เป็นโอภาปาศัย อบอ้อมอารีจงทั่วหน้า อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง ถือเป็นพวกเขาพวกเรา ต้องแสดงตัวว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้น้อยอยู่เสมอ 7. บรรดาผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ ไม่ควรเอาบุตร ภรรยา ญาติมิตรของตนมายุ่งเกี่ยวข้องด้านหน้าที่ราชการ หรือเอาอำนาจราชการไปใช้ในทางส่วนตัว อำนาจราชการจะเสื่อม เสียชื่อเสียงของตนเองทั้งที่เป็นตัวอย่างอันชั่วร้ายด้วย 8. บรรดาผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ ไม่ควรเอาประโยชน์ราชการมาเป็นส่วนตัว และเอาอำนาจราชการไปทำประโยชน์ส่วนตัว หรือเอาเวลาราชการไปทำกิจส่วนตัว คืออย่าทำอย่างที่เรียกว่า เลี้ยงช้างต้องกินขี้ช้าง 9. ในเวลาบังคับบัญชาการงาน อย่าได้เห็นแก่หน้าบุคคลและญาติมิตร และเห็นแก่รางวัลเป็นอันขาด ความตรงความจริงอย่างไร ต้องกระทำไปตามนั้น ความจริงเป็นของไม่ตายและมีค่าเป็นอันมาก การพูดเท็จต้องมีการเตรียมตัว การพูดความจริงจะพูดเมื่อใดก็ได้ เป็นคำที่ไม่ตายโดยแท้ 10. จงทำตัวอย่างอันดีให้ผู้น้อยหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเห็น เช่น มีความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูกตเวที ความกล้าหาญ ความภาคเพียรพยายาม ความละเอียดละออ รอบคอบ ความละอายต่อความผิดตลอดทั้งความประพฤติอันดีซึ่งนับเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนที่ดีที่สุด กว่าที่จะสอนแต่ปาก แต่ตนเองไม่ทำตาม การที่จะสอนตัวเองให้รู้จักทำตัวอย่างอันดีดังว่ามานี้ก็คือใจตนเอง ผู้อื่นจะสอนให้ดีกว่าใจของตนเองนั้นไม่ได้ 11. อย่านึกว่าตนมีหน้าที่เป็นนาย กดขี่บังคับบัญชาแต่อย่างเดียว ต้องนึกว่าตนมีหน้าที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ต้องสอดส่องให้รู้สุขรู้ทุกข์ของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้น้อยอยู่เสมอ และอย่าชิงหลีกเลี่ยงหาความสุขส่วนตัว เช่น เวลานำทหารไปทำการตากแดดกรำฝน บุกน้ำลงโคลน หรือฝ่าอันตรายทั้งปวง อย่าหาโอกาสหลีกเลี่ยงส่วนตัว ผู้น้อยหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะขาดความนับถือ 12. ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ ซึ่งมีหน้าที่ใกล้ชิดทหาร ถ้าเห็นทหารอดหลับอดนอน เหน็ดเหนื่อย หรือขาดเสบียง หรือประกอบอาหารยังไม่สุก หรือมีกิจซึ่งจะทำอย่างอื่น ตนเป็นนายอย่าหาโอกาสนอนพักผ่อน หรือบริโภคอาหารเสียก่อน การนอนพักผ่อนหรือบริโภคอาหารพร้อมกันจึงจะกระทำได้ ผู้น้อยและผู้ใต้บังคับบัญชาจะเชื่อถือและเห็นอกเห็นใจ ซึ่งสมัยนี้หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe